มาถึงเรื่องอาหารที่ตะกี้เราค้างกันเอาไว้
นี่
ครับข้าม
เออ
เออ
ข้ามมาเลยเรื่องอาหาร
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้าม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 
ครับ
คุณไปชอบทำอาหารอะไรยังไงตอนไหนผมไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
มันมาแบบงงๆเหมือนกันครับ
เอ้าเหรอแพทไม่ไม่ไม่
โอ้ยตอนแพททำงานของเขาแพทไม่รู้เลยว่าเขาทำอาหารเก่ง
เราไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งเนี่ยเขาไปออกรายการรายการ
ผมก็ยังงงๆตัวเองอยู่เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมเด็กตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนที่ทำอาหารเลย
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆมีวันหนึ่งดูรายการรายการแข่งทำอาหารแล้วเอ้ยทำไมมันสนุกจังเลยทำไมมันอยากไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่เคยคิดแต่ว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันผมมาตลอดพ่อเนี่ยขายกับข้าวเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ้านเราจะเป็น
อืม
feel หารายได้เสริมอะไรเงี้ยครับพ่อก็จะเป็นคนทำเราก็จะเป็นคนเตรียมตำพริกแกงเตรียมของหั่นสับซอยนั่นเตรียมให้พ่อเอาไว้พ่อทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นคนออกไปขายกับข้าวกับแม่มันก็เหมือนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเออเราต้องไปปีนต้นมะยม
อืม
<laughs> ขยมมะยมเอามาให้แม่ทำมะยมเชื่อมื
อ ม
ไปตัดมะพร้าวมาให้พ่อไปคั้นกะทิไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราก็ได้รู้วัตถุดิบต่างๆได้ทำทำพริกแกงได้ซอยของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับจนมาวันหนึ่งที่มันมีรายการอาหารติดต่อมาแล้วแบบเอาละได้เลิกละได้เลิกโชว์ทำอาหารหน่อยละอะไรเงี้ยเราก็เริ่มกลับมารื้อฟื้นครับว่าเราเคยทำอะไรอันไหนที่ไม่รู้ก็ไปเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลายมาเป็นว่าจริงจังมากจริงผมไม่นอน
อืม
อืม
เลยนะครับเสร็จงานเนี่ยกลับบ้านไปอันนี้วันหยุดวันหยุดที่บ้านผมก็จะชอบทำอาหารกินกันเองในครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
เนี่ย
อืมครัวสวยเลย
อันนี้ตอนตอนที่ไปเรียนรู้
อันนี้คือเรียนเพิ่ม
การทำขนมเพราะว่าไม่เคยทำขนม
อ่า
เพราะเพราะว่าเราจะไปแข่งเราก็เลยต้องหา หาความรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับก็คือเสร็จงานกลางคืนซ้อมทำอาหารเสร็จงานกลับบ้านซ้อมซื้อนู่นนี่นั่นมาตั้งอย่างนี้เลย วงล้อใช่ไหมมันจะมีวงล้อที่แบบเวลาเราหมุนแล้วมันไป
อืม
ลูกศรไปตรงไหน
อืม
เราจะเอาวัตถุดิบนั้นมาผมก็เขียนเลยหมูไก่กุ้งแล้วก็หมุนวงล้อวันนี้เจอหมูขับรถออกไปซื้อหมูมา
ซื้อหมู
วันนี้เจอไก่ขับรถไปซื้อไก่มาลองทำเมนูอะไรเงี้ยครับ
อ่
อือ
มันก็
า
หือ
ซ้อมถึงขั้นแบบไม่ได้หลับได้นอนเครียดเหมือนกันนะครับช่วงนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่าพอทำกับมันแล้วมันกลายเป็นแบบเออสนุกแล้วมันติดมาแบบกลายเป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งของเราขึ้นมาครับ
อ่า
อืมเหลือเชื่อ
หลังจากไปแข่งก็เลยอยากจะทำอะไรขึ้นมาก็เลยลองทำ Chef's Table
นี่แหละพอหลังจากไปออกรายการก็โอ้โหมีคนที่อยากอยากชิมใช่ไหมทีวีเราไม่รู้รสไง
ใช่บางคนก็แบบ อร่อยจริงหรือเปล่าแล้วอาหารที่คุณทำเนี่ยมันกินได้เห
เออ
อ
รอในรายการเนี่ยมันดูแบบอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคลองทำดูเพราะว่าทั้งคนรู้จักไม่รู้จักก็อยากอยากลองมาชิมดูอะไรเงี้ยครับก็เลยลองเปิด
ืม
Chef's Table
อือฮึ
ครั้งแรกปั๊บเนี่ย เออผลตอบรับมันดีคนคนก็ดูจะชอบอาหารของเรา
ต้องอธิบายคำว่า Chef's Table ให้ท่านผู้ชมฟังสั้นๆนิดหนึ่งว่า Chef's Table คืออะไร
เชฟก็คือคนทำอาหารใช่ไหมครับ table ก็คือโต๊ะ
ถูก อืม
ก็คือ เราเนี่ยจะทำอาหารของเรามาเสิร์ฟบนโต๊ะ ซึ่งคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันคือเมนูอะไรที่มันจะเกิดขึ้น
อ่า
เหมือนมาสัมผัสประสบการณ์อาหารของผมเอง อาหารของคนทำในรูปแบบของเรา
แพงไหมที่จะมามาเป็นลูกค้าให้กับเอ่อให้ให้
ซึ่ง
อืมห้า
ให้ปอ
ก่อน
สิบรอบที่ผ่านมาเนี่ย
หัวละที่ผมคิดนะครับหัวละ สามพันห้าร้อย ซึ่งก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับบางคนอาจจะบอกว่ามันสูงจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าเราเสิร์ฟเนี่ยแปดคอร์สถึงเก้าคอร์สก็คือแปดจาน
เออเออ
และวัตถุดิบเราก็ค่อนข้างใช้วัตถุดิบที่ดีอะไรเงี้ยครับก็เลือกกุ้งแบบจากสถานที่จริงเราไปซื้อเองถึงที่ครับ
อืม
อืม
แล้วเราก็มาทำเป็นเมนูของเรา แล้วก็ตั้งใจคิดครับ คือเมนูหนึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าแค่ว่าผัดผัดผัดเสิร์ฟอะไรเงี้ย เราก็อยากจะทำให้มันเล่าเรื่องราวด้วย อาหารมันก็คือการสัมผัสประสบการณ์อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ผ่านผ่านเมนูของเรา
อืม
ซึ่งก็จะเป็นออกสไตล์ไทยๆผสมใต้
อืม
เพราะว่าพ่อเป็นคนใต้ พ่อเป็นคนสอนทำอาหารอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็จะผสมผสานแล้ว
เดี๋ยวนะหัวละสามพันห้าแต่ว่าสามพันห้าของคุณนะคุณเปิดไปอะทั้งหมด
ใช่ครับ
ห้าสิบรอบนะ
ใช่ครับ ประมาณห้าสิบ
รอบละกี่คน
รอบละประมาณ สิบถึงสิบห้า คนครับ
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
แล้วอ๋อแบบนี้
ก็คือเหมือนมากินข้าวบ้านเราเลย
เสิร์ฟที่บ้าน
ใช่ครับ
ที่เอาที่บ้านเลยเหรอที่ที่บ้านปอเองเหรอ
ใช่อ่ามาอันนี้คือเป็น อ่า เช่าสถานที่ แต่ว่าก็เป็นพี่ที่รู้จักที่เขามีสืถานที่ที่เหมือนบ้าน
อ ม
เราอยากได้ feel อบอุ่น
อืม
แล้วก็เป็นครัวเปิดเห็นหมดเลยนะครับ ว่าผมทำอะไร คือด้านหลังตรงเนี้ยจะเป็นโซนทำครัวของเราเลยก็คือ
อ๋อ
อืม
ทำ
เขาเห็นเลย
เหมือนทำอาหารให้คนในบ้านทานอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ้คิดไหมว่าจะสามารถแบบทำได้ถึงห้าสิบรอบ
ก็ผลตอบรับก็โอเค ไม่คิดครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำแบบสามรอบจบละ คือแค่ให้คนที่อยากลองมามากินดูหลังจบจากการแข่งขันทำอาหารอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าพอทำปั๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอหยุดปั๊บ ทำไมมันอยากทำต่อจังเลย อยากแบบทำอาหารน่ะ มันเป็น moment ที่แบบเรามีความสุขมากเวลาทำแล้วคนกินแล้วแบบอุ้ยชอบเมนูของเรา
อืม
แล้วแบบ enjoy กับอาหารของเราอะไรเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งปีที่แล้วก็ทำทั้งปีเลย
ทั้งปีที่แล้วนะครับห้าสิบรอบเอ่อตลอดทั้งทั้งปี
ใช่ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวจะลงลงมือเริ่มทำเนี่ยพฤษภาคม ตอนนี้เป็นเป็นช่วงของการคิดเมนูใหม่อยู่ครับ ก็พฤษภานี่น่าจะเริ่มคิดเมนูสำเร็จแล้วก็ปลายปีก็น่าจะทำต่อครับ
เปิดร้านเลยไหมหรือจะทำแบบจริงจังไปเลยเป็นแบบ
เออ จริงจังไปเลย
เชฟคนอื่นที่เขาเป็น Chef's Table ไปเลย
คือเปิด เปิดร้านเคยคิดแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มันยากเหมือนกันครับ การทำร้านให้มันเป็นระบบแล้วเราต้องต่อเนื่องคือทำร้านเนี่ยมันมันจะทิ้งไม่ได้เลยครับ คือมันต้องทำตลอดทุกวันทุกวัน
อืม
ซึ่งเราคิดว่า เรายังไม่ได้อยากทำถึงขั้นนั้น เราแค่อยากทำเป็นเหมือนงานอดิเรกทำแบบไม่เหนื่อยมากเราจะได้มีความสุขในการทำครับ
แต่เชื่อเก่งมากจนกระทั่งทำอาหาร
ใช
ครั่บ
ได้เนาะ
ใช่ครับคืออยากทำให้มันแบบเป็น
วันนี้มา
passion เป็นงาน passion เพราะว่า
อืม
ถ้าทำเอาเงินอ่ะก็ได้แต่ สุขภาพเราน่าจะไม่ไหวครับ เพราะว่า
อืม
อืม
เรายังต้องทำงานอย่างอื่นด้วยครับ
อืม